คงจะประจำอยู่แต่ละสถานีนะครับ หลังจากเรามีการเปิดงานเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกกลุ่ม ก็คือเราจะต้องแบ่งกลุ่ม ผมไม่มั่นใจจะเป็นสองกลุ่มหรือสี่กลุ่มนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึง มันแคบค่อนข้างแคบครับ ถ้าเราไปทีเยอะๆก็ในพื้นที่บางอย่างที่อาจารย์ตู้ฟงตู้ไฟเดินอยู่ในละแวกที่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ ของเราจะเข้าสถานีจะติดตั้งระบบเจออาจจะเจอทั้งสองอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นในการอบรมในหลักสูตรนี้เราก็เลยใส่สองเรื่องนี้ไว้
เคยเป็นหัวหน้าผู้ตรวจไงแกเกษียณหัวหน้าผู้ตรวจ แล้วแกก็มาเป็นผู้ตรวจ
อาชีวศึกษาในการสำรวจตรวจวัดจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน ภายใต้หลักสูตรเทคนิคการตรวจวิเคราะห์เพื่อการอนุรักษ์พลังงานใน เราจะมีการดำเนินงานในโอกาสนี้ กราบขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีดร.ประเสริฐ สินธุประเสริฐ
อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ท่านพลังงานจังหวัดเชียงใหม่ ท่านวิทยากร ท่านผู้เข้าร่วมการอบรม จากวิทยาลัยอาชีวะ ตามที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานนะคะ ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเทคนิคการวิเคราะห์เพื่อการสำรวจตรวจความรู้แก่อาจารย์จาก
หัวหน้าส่วนราชการผู้มีเกียรติทุกท่านวัตถุประสงค์ที่ท่านมาเนี่ยคงไม่ได้มาฟังผมกล่าวเปิดคือทางกรมเนี่ย เรามี หรือว่า โรงงานเนี่ยสามารถที่จะได้รับคำแนะนำทางที่จะผลิตนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ นะฮะ ในพื้นที่มีการไปตรวจสอบการจะได้ ช่วยกันนะครับ ให้บริการนะแล้วก็ผมหวังว่าท่านจะได้ค่าบริการนะผมไม่อยากให้ท่านทำฟรีนะ
ผู้อบรมยืนได้ไหมข้างหลังเห็นไหมถ้ายืน
ยืนก็ได้
ยิ้มเลยครับจะได้มีความสุขเป๊ปซี่ก็ได้ครับผม
ให้ทางกรมเนี่ยได้มาทำการฝึกอบรมนะครับเราในปีนี้เนี่ยเราจะมีการฝึกอบรม สองร้อยท่านจาก ร้อย สถาบันนะฮะจากจาก โรงเรียนนะครับเข้าไปในอาคารแล้วก็ให้บริการให้คำแนะนำเรื่องของการจัดการพลังงานเนี่ยเราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแต่ก่อนหน้านี้เราก็มีการจัดสัมมนาลักษณะนี้ไปแล้วสี่ครั้งนะครับในหัวเมืองต่างๆ
วุฒิบัตรหรือใบรับรองหรือว่ายังไงบ้างไหมครับ
ได้ครับได้ครับ วุฒิบัตรเป็นเรื่องเล็กครับสิ่งที่เขาจะได้คือความรู้ นะนะฮะนะฮะซึ่งเขาก็จะมาทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับซึ่งเราก็จัดวิทยากร ที่มาให้ความรู้กับ กับผู้เข้ารับการอบรมนะครับงั้นเขาจะได้รับความรู้นะฮะแล้วก็ได้ลองทำนะครับแล้วก็เขาจะไปตามโรงงานต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เป็น on the job training นะครับว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมนะฮะโดยมีผู้เชี่ยวชาญประกบนะฮะงั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะสามารถที่จะ up skill นะฮะในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์นะครับการใช้พลังงานนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำกับโรงงานอาคารได้ คือในช่วง ถ้าเราดูยาวๆนะยี่สิบปีเนี่ยเรามีการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับเราดูตัวเลข สองสาม ตัวเรื่องของ การเติบโตทางพลังงาน เทียบกับการเติบโตของ จี ดี พี นะฮะการเติบโตของ จี ดี พี เนี่ย เร็วกว่าก็คือ จี ดี พี สูงนะฮะแต่การใช้พลังงานเนี่ยสูงขึ้นก็จริงแต่ว่า สูงในอัตราที่ช้ากว่านะครับก็ถือว่าเราเนี่ยใช้พลังงานน้อยลงแต่ว่า สามารถจะ generate จี ดี พี ได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ามองตัวเลขในช่วง สี่ปีห้าปีหลังเนี่ย อันนี้วัดยากนะครับบางปีเนี่ย เรียกว่า โหดูประสิทธิภาพสูงมากเลยแล้วบางปีก็โผล่ขึ้นมาแบบเอ้าประสิทธิภาพผมหายไปไหนละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เรียนว่าด้วยตัวเลขเศรษฐกิจนะในช่วงโควิดเนี่ยที่ขึ้นลงแบบ เราเราคาดการณ์ไม่ได้เลยนะครับงั้น ถ้าจะมองตัวเลขในสามปีหลังเนี่ยผมว่าอันนี้อาจจะมองยากนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันดีไม่ดี เรื่อง energy transition เรื่อง อี วี เนี่ยนะฮะก็ก็กำลัง เรียกว่าเป็น emerging นะครับนะฮะส่วนในเรื่องของโรงงานอาคารเนี่ย ตอนนี้ผมว่ามี ความจำเป็นแล้วล่ะที่จะต้อง ทำเรื่องประหยัดพลังงานนะครับมี อย่างดูจากพอเราจัดอบรมเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรนี้